มาซื้อลาบพี่น้อง
อยู่บ้านไหนครับ
เนาะเขาเจ้าสิบ่ว่าเขาเจ้าสิว่าเนาะ
เอากับเพิ่นอะไร เพิ่นไล่สดเฮาอยู่ตลาดนัด
มา จ้า
ผู้เพิ่นไล่สดเฮาอยู่ตลาดนัดนี่
ผู้เพิ่นไลฟ์สดเฮา
เออนี่ล่ะ
จำบ่ได้แล้วแม่นบ่
จำได้ตัวข่อยจำได้อยู่คนงาม
อืม
คุณน่ะข้อ
นั่นกำลังไข่ไปข้อมัน
อันข้อนั้นนะอันเอตะกะแตนปลา ตะกะแตนแบบไอ้ไต่มากนะ
เอาลาบอย่างเดียวบ่ล่ะลาบก็ต้ม
แม่จับมากกับจับโยนใส่เลย
ต้มน้ำจ้า ต้มขม
เป็นไหนได้เงินเราไป
บ่จ้า
ใกล้สิได้เหรอพี่
บ่ เฮ็ดแปลงซั่นล่ะแนวมัก มักเฮ็ดแหมคันเฮาเคยเฮ็ดสมมุติว่าคันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้มันรู้สึกว่ามันขาดอิหยังอันใดอันหนึ่ง
ครับผม
ต้องนำมาใกล้ๆอันนี้
ครับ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 
พ่อค้า
ครับ
แบบมืออาชีพดังมากเด้พี่น้องแถบโบเบ้นี่
ครับ
เพิ่นลาบเพิ่นเป็นพ่อค้ามาแต่โดนแล้ว
เป็นพ่อค้ามาแต่ น้อยๆสิ
จ้า ถุงชุดเท่าไหร่
60 บาทจ้ะ
เอาจักสองชุดเด้อ
ครับผมครับผม
ขม
เอาต้มน้ำบ่
ชุดละ60 บาทเอาจ้าต้มชุดจังไหน
คือกันครับ
ชุดละ60 ต้มกะสองจ้ะ
ราคาเดียวกัน ครับต้มสองรับสองนะครับเนาะ
จ้า
โอเคครับ ใกล้สิหมดแล้วล่ะ
ขายดีเนาะ
ครับผม กับพี่ตาพี่น้องเฮาล่ะทางนาแพงทางไหนมา
จ้า
อุดหนุน นาแพงสะอาดพ่อสวรรค์น้องบกโคกตาล
จ้ะคันเฮาเฮ็ดแซ่บนี่อยู่ไกลปานใดก็มาล่ะ
ก็มันสูง ก็เดี๋ยวกันสิ มา
ค้นหาอันนี้เป็นลาบแบบมุนๆเด้พี่น้อง ลาบดิบ
แป๊บนึง
คันยามมื้อตลาดนัดก็ไปขายอยู่ตลาดนัดเนาะ
แม่นครับ ผมสิเฮ็ดให้นะ โอ้เวลาฮะแป๊บนึง
จ้า สับมุนๆนี่หม้อคนลาบเพิ่น
แป๊บเดียวจ้ะ
เตรียมเครื่องจักหน่อย เพราะว่ามาบ่แม่นเวลาเพิ่นปานใด
กำลังสิหมดแล้วผมกำลังสิได้ ลงทงเรียน
ไปหยังทงเฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่ครับเป็นอาหารปลาอาหารกบ เอามีมุนบ่
จ้าเอา การเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดไปซื่อๆดอกแนวมักคนบ่มีเวียกเนาะ
ครับโอ้ดีเลย
อยู่ซื่อ หาแนวเฮ็ดไปจั่งซั้นแหล้ว
อันนั้นผมมันหาคนหาบ่พอว่าอันผมจำชื่อเอื้อยบ่ได้ไหมชื่อว่าอะไรก็คือ
ติ
ผมค้นหาว่าซั่น
บาหลีบาหลีกิยแพทย์
เออ
บ่ทันได้เบิ่งบ่อันลงเที่ยวก่อน
ก็ค้นหาอยู่หั่นล่ะ
โอ้คนบ่เห็น
คนซื้อบ่ถือ
อ๋อ
เดี๋ยวสิเอา
จ้ะ เดี๋ยวจังเบิ่งเฮ็ดซะก่อนเนาะ
ครับครับครับ เพราะว่าอัน มานอน
ใจเย็นๆบ่ฟ้าวดอกมื้อนี้ จำชื่อยากบ่
อัน บะเอาไปเขียนว่าปลาหนัน
โอ้
ปลาหนันหรือปลาหยังหรือหยังไปเขียนไปค้นหามันก็บ่มีบัดนี้
จ้า
แต่ว่านามสกุลน่ะพิมพ์ถูกอยู่แต่ว่าตัวอันชื่อนั่นพิมพ์บ่ถูก
เอาเงินไปส่งเอาเดือดของ
เออเห็นอยู่สุข่อยนี่ละเฮ็ดเอาไปเสียมาให้ว่าซั่น
นี่มืออาชีพโดยตรงเลยพี่น้องจั่ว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 ทันทีเลย
ซอยว่าเหลือตัวนั่นแม่มันมานั่งกินอยู่นี่
หลาน
คุเลคุเลคุเลเลย
บ่เลยบ่เลยแล้วเลย
คิดว่าเออ
จ้า
มันสิสั่นแล้วน่ะเนาะ
คันแม่นบ่มืออาชีพนี่เฮ็ดบ่คล่องแคล่วเด้เนาะ
เฮียนก็
ว่าแล้วครับ
ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่ชูรสแล้วก็คนโคเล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 
แล้วก็ แล้วก็แล้วครับ
แซ่บเลยเด้พี่น้อง สูตรพ่อค้านี่เพิ่นบ่ได้ซีมเด้
ถ้าอยู่หรอกมันได้กิน
เพิ่นสิกาพอดีเป๊ะเป๊ะเลย
มันได้กินอีหลีอยู่ล่ะ
ครับ
ใส่เลือดจักหน้อย
กินแล้วมันเอาปลาใส่ไม่ได้
โอ้ยน้ำลายไหล
โอเคครับ
เปรี้ยวปากเลย
แล้วแล้ว
บ่สวง
นี่เรียบร้อยพี่น้อง
บ่มีสวง
เปรี้ยวปากเลยพี่น้อง
อ่า เรียบร้อย
จ้า
ต้มให้น้ำในเด้อสอง
ต้มสองเด้อจ้า ต้มขมสอง
ต้มขมสองจ้า
จ้า
อันเอาเนื้อไปซอยหลาน
จ้าเห็นอยู่ ซุมนี้ได้ฟักที่หลังหมู่ว่าพ่อใหญ่เสเอามาให้ว่าซั่น
ตะลิโตนเนาะ ไงร้านบ่
ครับตองกะทำ
พ่อใหญ่เสคนบ้านนาค่ำตะกี้
ตะกี้ผมอยู่นะครับ
เออ
โอ้
ผมก็อยู่นำกันตั้งแต่
กันก็
กับพ่อกับแม่
นี่ 60 บาทพี่น้อง ลาบ
มายามใดเพิ่นก็สิมาหาผมอยู่ตอง
นี่ร้านเพิ่น
มันครับ ยามคืนก็มาเอิ้นใส่
ต้มสองมันบ่ค่ะ
ภัตตาคารบ้านเฮาโอ้ภัตตาคารตอนพี่น้องจ้าต้มขมสองจ้ะ
ต้มขมสอง ใส่พริกใส่อะไรเลยนะคะ
จ้าใส่ปรุงเรียบร้อยเลยค่ะ
จ้า
ขมขม
จ้า จัดให้เลย
ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นต้มขมเด้อพี่น้อง
แค่นี้ก็แล้ว
อุ่นร้อนๆสดร้อนๆ
สดน้ำร้อนๆกับลาบ อันนี้มันเป็นอาหารของอีสานบ้านเฮา
ประจำอาหารประจำท้องถิ่น
คันได้กินลาบแล้วก็สุดยอด
เอายังจ้า
ถือเป็นอาหารชั้นยอดเด้พี่น้อง
เนี่ยก็ลูก
เอาเผ็ดขม
เผ็ดเผ็ดผม
มาสั่งลาบมีคนมาสั่งแล้ว ได้ขายอยู่เรื่อยๆคันมาช้ากว่านี้มันบ่ทันพี่น้อง
ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ
กำลังสิเบิดแล้ว ขายเบิดมื้อละจักกิโลเนื้อ
อืมกะไอ
แล้วแต่มื้อ หรือจั่งใด
มันสิมีเรทมันอยู่อย่างต่ำ20 โลครับ
ป๊าดต่อมื้อ
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
ไม่กรอก
อย่างต่ำก็20 โล
20โลบ่ถือว่าธรรมดาเด้อ
ไม่กรอกไม่กรอก
นี่มื้อนี้ที่เกือบ30 โลก็หมดแล้ว
มื้อนี้เกือบ30โลพี่น้อง
25 26 โลก็หมดแล้ว
เพิ่นขายดี ฝีมือดีเด้อ ใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บ
พอดี คน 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 คน
ไม่ได้คั้นเลย
แป๊บนึงครับ
ตอนแรกว่าจะคั้นวันนี้ แต่มันขายดีเลยไม่ได้คั้นเลย เนื้อไม่เหลือ จ้า โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ต้มขมคือกันแม่นบ่
จ้า เรียบร้อย
ก็จะได้ค้นหาเขาติดตาม
จ้า
มันหา
ไปกินนำกันบ้านพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
ลาบขม
เจ้าลืมซื้อ
ลาบขมต้มแซ่บ
ซื้ออีหยังเนาะ
โอเคครับ
จ้า